สวัสดีค่ะ ดิฉันฤชากรกวยปานิชค่ะ เจ้าหน้าที่ Farmer Info จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ลงพื้นที่เพื่อเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดนะคะ ที่สวนแก้วมังกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเงินล้านเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกันกับเจ้าของสูตรนะคะ คุณป้านันค่ะ คุณจิดาภาศรีสุขค่ะ สวัสดีค่ะป้านันคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีสูตรมาแนะนำอีกแล้ว
ค่ะ
กับสูตรของสวนแก้วมังกรของเรา
ค่ะ
คุณป้านันทำสวนนี้มากี่ไร่นะคะ
2 ไร่เอง
2 ไร่แก้วมังกร
ค่ะ ทำแค่กำลังเรา
ทำแค่กำลังเราเพราะทำคนเดียวเนาะ
ทำคนเดียวค่ะ
นะคะ แต่ว่าเห็นคุณป้าบอกมีสูตรปุ๋ยมาแนะนำด้วย
ค่ะเป็นเขาใช้ชื่อว่าสูตรปุ๋ยเงินล้าน เป็นปุ๋ยแห้งนะคะ
ปุ๋ยแห้งค่ะ
โดยใช้ขี้วัว เอาทำเต็มสูตรเลยนะคะ
ค่ะ เต็มสูตรเลย
ขี้วัวเราใช้20กระสอบ
20 กระสอบ
ขี้วัวเนี่ยนะคะ20กระสอบ แกบขาว5กระสอบ
ค่ะ เก็บสอบ5 กระสอบ
แกบดำ5กระสอบ
ค่ะ
แล้วก็ลำอ่อน30กิโล
ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่า เนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้ำเปล่าเนี่ย
ใช้กี่ลิตรคะ
200ลิตร
จากสูตรใช้200 ลิตรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราทำเขาไว้แล้วเนี่ยนะคะ
อันนี้ตัวเดียวกัน
2ขวดค่ะตัวเดียวกัน
อันนี้ก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 2ขวด เนี่ยเอามา2ขวดหรือ2ลิตรนะคะ
ใช้ตัวขยายนะคะ
ค่ะค่ะใช้สูตรขยาย เอาทุกอย่างมาผสมคลุกเคล้ากัน แล้วก็
จริงๆสูตรนี้ค่อนข้างจะเยอะ ก็ต้องกางพื้นที่ลานบ้านเราได้ไหมคะ
ใช้ ดินเลยค่ะไม่ต้องเอาอะไรปู
อ๋อ ค่ะ
ทำที่ดินเลยค่ะผสมกันที่ดินเลย
ค่ะ
แล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน ทั้งน้ำทั้งอะไรเนี่ยผสมผสมกันแล้วก็
ค่ะ
หมักไว้7วัน
7 วัน
ไม่ต้องกลับกองปุ๋ยนะคะหมัก 7 วันไม่ต้องกลับเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องกลับเลย ปกติที่อื่นเขาจะต้องมีกลับด้านอะไรเงี้ยนี่ไม่ต้องกลับ
ไม่อะค่ะไม่ค่ะ
อืม
มัน3วันแรกนี่มันจะร้อน
ค่ะ
แต่วันที่4ที่5มันก็จะเริ่มเย็น
ค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
อ่า
หมักไว้7วัน แล้วก็
นำไปใช้ได้เลย
ชำได้เลย
ค่ะ วิธีใช้นี่ส่วนใหญ่เขา
เอาไปใส่โคนต้น
ค่ะ
เอาไปใส่โคนต้นไม้ใหญ่ก็ 2-3 กิโล
ต่อหนึ่งต้น
ต่อ 1ต้นถ้าไม้เล็กๆก็ละตามอัตราส่วนดูพอเหมาะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าบอกจริงๆปุ๋ยสูตรนี้สามารถเอาไปใช้ได้ในเรื่องของ
เขาใช้ได้ผลมากับ เขาได้ที่คำว่าใช้เงินล้านเขาได้เงินล้านมาแล้วจาก เขาเอาไปใส่ในถุงเพาะชำสีดำๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ชำต้นไม้ขายอ่ะ เขาได้ตรงนั้นมาแล้วเขาถึงตั้งสูตรนี้ว่าชื่อปุ๋ยเงินล้าน
อ๋อ ค่ะ นะคะ คุณป้าก็ทำแล้วได้ผลจริงไหมคะ
ได้ผลจริงป้าทำแล้ว
ค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของสูตรเงินล้านค่ะ ที่สวนแก้วมังกรนะคะ ได้ทำมาแล้วได้ผลจริงที่สำคัญแล้วเนี่ย ถ้าเอาไปชำในถุงชำแล้วก็ไปปลูกพืชอื่นๆ ก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอบคุณข้อมูลจากคุณป้านันนะคะ แล้วสามารถติดตามได้เกี่ยวกับเรื่องของเกร็ดความรู้กับเว็บไซต์รักบ้านเกิดค่ะ